เปิดแล้วค่ะ ร้านยำเปิดใหม่ รับรองอร่อยที่สุดในแถบลาดกระบัง โอ้ยเปิดร้านยำใหม่ เครื่องปรุงส่วนผสม สดสดใหม่ๆอืมแล้วฝีมือปรุงยำอย่างเรานะต้องขายดีแน่ๆเลย แถมแถวนี้นะ ไม่มีร้านขายอาหารสักร้านหนึ่งใครมาเที่ยวผ่านไปผ่านมา ก็ต้องอยากกินอะไรบ้างแหละ เราต้องรวยเพราะร้านยำของเราแน่ๆ
อึบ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  อึบ
ฮะ ยายเปียกเธอทำอะไรเนี่ย
เอาป้าหนูก็มาเปิดร้านขายเยลลี่ของหนูสิคะ เนี่ยหนูสั่งเยลลี่มาจากต่างประเทศดีๆทั้งนั้นเลย ร้านหนูต้องขายดีแน่ๆ
แต่ตรงนี้มันที่ของฉัน เธอจะมาเปิดร้านขายของอย่างอื่นไม่ได้
ถ้าที่ของป้าที่มันหน้าบ้านหนูนะคะ เนี่ยเนี่ยหน้าบ้านหนู หนูจะทำอะไรก็ได้ จะวิ่งเล่นจะเต้น จะร้องเพลง หรือขายเยลลี่ หน้าบ้านหนูหนูทำได้ทั้งนั้นละค่ะ
โอ๊ยยายเปียกนี่ ตรงนี้เนี่ยมันหน้าบ้านฉัน นี่บ้านฉันเห็นไหมเนี่ย นี่บ้านฉัน มาบ้านฉัน หน้าบ้านฉัน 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 หน้าบ้านฉัน
นี่ มือยายปูเป้นี่มัน หน้าบ้านฉันหน้าบ้านฉันหน้าบ้านฉัน
เธอกล้าเรียกฉันว่าใหญ่ปูเป้เหรอฮะ ฉันน่ะเป็นป้าฮะฉันแก่เท่าแม่เธอเลยนะ ยังไงฉันก็จะไม่ให้เธอเปิดร้าน เพราะว่าฉันน่ะจะเป็นเจ้าของร้านขายอาหารขายของกินคนเดียวในแถบนี้
โอ๊ยแล้วแต่ป้าละค่ะแต่หนูตัดสินใจจะเปิดแล้วหนูก็จะเปิดร้านหนูตรงนี้แหละ
อุ้ยกะว่าจะเป็นเจ้าของร้านร้านเดียวในย่านนี้ มาโดนยายเปียกเปิดร้านมันคู่แข่งได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกฝีมือทำอาหารเราอะทั้งดีทั้งอร่อย ยังไงเราก็ต้องขายดีกว่า ยายเปียกนั่นแน่ๆ
นี่ป้าป้าก็เอาตาหลิวมาชี้หน้าหนูเลยเหรอคะมันดูถูกเหยียดหยามกันนะคะอย่างเงี้ย
ดูถูกเหยียดหยามอะไร แล้วนี่ก็ไม่ใช่ตะหลิวด้วย เขาเรียกว่าที่คีบ โอ้แค่นี้ยังไม่รู้ จะมาเปิดร้านขายของกิน
จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ละค่ะแต่หนูว่าฝีมือป้าก็คงจะเบเบขายอะไรล่ะคะ
ยำ อยากโดนยำไหม
ยำอะไรคงไม่อร่อยเท่าเยลลี่ของหนูละค่ะ ลองชิมไหมคะ
ฉันไม่สนใจหรอก เยลลี่อะไรของเธอก็ไม่รู้ เดี๋ยวฉันจะจัดยำรสเด็ดฝีมือฉันไปให้เธอชิม ชิมแล้วจะอร่อยจนน้ำตาไหล ยายเปียกนี่ดูถูกฝีมือเราชะมัด เดี๋ยวเราจะต้องปรุงยำเด็ดๆไปให้ได้ตะลึง นี่ไส้กรอกถูกใจเด็กๆแน่นอน นี่เต้าหู้ปลาเพิ่มประโยชน์ลงไปสักหน่อยนี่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 ไส้กรอกพริกจะกินได้ไหมเนี่ย ให้ไปสักหน่อย ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นเด้งดึงเด้งดึง แค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวเปลือง นี่ผักผักนี่หอมเพื่อความหอมใส่ไปนิดนึงนี่พริกพริกพริกนี่ใส่พริกไปเยอะๆเลยนี่แกงยายเปียกดีกว่ายังไม่พอยังไม่พอเอาไปทั้งเม็ดอย่างนี้เลยยำอร่อยอร่อยมันต้องแซ่บต่อไปนี่นี่นี่ มันอร่อยก็ต้องตรงนี้นี่โรยเข้าไปนี่
ป้าป้าทำอะไรอยู่เหรอคะ
ฉันก็จะปรุงยำรสเด็ดให้เธอชิมไงจะได้รู้ว่าฝีมือฉันเด็ดขนาดไหน
ปรุงยำรสเด็ดโหป้า นี่เดี๋ยวหนูทำเยลลี่รสเด็ดให้ป้าชิมบ้างนี่ หยิบเยลลี่โคลารสซ่าไปใส่ในเยลลี่ด้วย และเยลลี่นุ่มๆเหนียวๆอันนี้ใส่เข้าไป แต่งหน้าให้สวยงามป้ากินแล้วป้าจะต้องติดใจ
เทมะนาวลงไป นี่นี่นี่ตามด้วยน้ำปลานิดนึง นี่นี่นี่อ่า น้ำตาลอีกนิดนึง พริกพริกเพื่อความแซ่บเราต้องเพิ่มพริกป่นป้าป้าป้า ให้คลุกให้เข้ากันอืมน่ากินชะมัดเลย
แต่งหน้าให้สวยงามแบบนี้ นอกจากความอร่อยแล้วยังมีความสวยงามอีก กัมมี่แบร์สองตัวนี้พยายามจะช่วยเพื่อนที่กำลังโดนกัดจากงูเป็นเยลลี่ที่มีเรื่องมีราวแถมอร่อยด้วยใครๆก็อยากกินละแบบเนี้ย
เสร็จแล้วเทลงชามเลย โหเยอะมากเลยเนี่ยล้นชามเลยอะ เรานี่เป็นแม่ค้าที่ใจดีจริงๆมาแล้วยายเปียกลองชิมยำรสเด็ดของฉันหน่อยเป็นไง
อ่ะป้าเยลลี่รสเด็ดของหนูก็เสร็จแล้วป้าลองชิมซะหน่อยเป็นยังไง
ชิจะอร่อยสักเท่าไหร่กันไม่อยากกินใช่ไหมรีบมาเลยเอาไปเอาไป ยายเปียกเธอกินพริกได้งั้นเลยเหรอเนี่ย
ไม่เผ็ดเลยค่ะ
ฮะ หืมหืมอ่ะปากสิ กินอีกสักเม็ดสิเผื่อจะเผ็ด อืมหลอกฉันนี่นาโอ้ไรสัตว์ล่ะจริงๆ
หนูจะชิมจริงๆเลยนะคะป้า โห อร่อย
เห็นไหมฉันบอกแล้วฝีมือฉันอะอร่อยที่สุดในจังหวัดฉันอยู่แล้วแหละ
ป้าป้าลองกินฝีมือหนูซะก่อนก่อนที่จะมาดูถูกกันนะคะ
เยลลี่หน้าตาเฉยๆเงี้ยนะ อืมอืมอร่อยอะ
อร่อยใช่ไหมล่ะป้า ของหนูอะนำเข้าจากต่างประเทศทุกอันเลย
นี่นี่นี่เราที่กินไม่หยุดอะฝีมือยำป้าก็อร่อยใช่ไหมล่ะ
อืมจะให้พูดตรงๆก็อร่อยค่ะป้าแต่ยังไงอะค่ะ หนูก็ยืนยันว่าของหนูอะอร่อยกว่า
อร่อยกว่าอะไรของฉันอะอร่อยกว่า
ของหนูอร่อยกว่า
ของฉันอร่อยกว่า
ของหนูอร่อยกว่า
ของฉันอร่อยกว่า
ของหนูอ อร่อยกว่า
ของฉันอร่อยกว่า
ของหนูอร่อยกว่า
ของฉันอร่อยกว่า
หนูอร่อยกว่า
โอ้ยของฉันอร่อยกว่า
ของหนูอร่อยกว่า
ของฉันอร่อยกว่า
ของหนูอร่อยกว่า
ของฉันอร่อยกว่าอุ้ยแต่นี่ เราเปิดร้านกันมาจนจะเย็นแล้วนะเนี่ยทำไมยังไม่มีใครมาซื้อเลยสักคนเนี่ย
จริงนะคะป้าทั้งที่เราก็ทำอร่อยกันทั้งคู่
มันต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆเลย
หรือว่าร้านยำแบบป้ามันเชยแล้วล่ะคะ
ถ้าคนไม่มาซื้อร้านฉันเพราะมันเชยร้านเธอก็เชยเหมือนกันเราต้องมาคิดหาวิธีให้ร้านของเราอ่ะมันหายเชยแล้วแหละยายเปียก
รู้แล้วค่ะป้าถ้าร้านยำมันเชยร้านเยลลี่มันเชยเรามา mix กันไหมคะ เป็นร้านยำเยลลี่แบบนี้ไม่มีใครทำ
ฮะยายเปียกสุดยอดยำเยลลี่แบบนี้ไม่มีใครทำแน่ๆรวมร้านรวมร้านไอเดียดีจริงๆมารวมร้านกันเลยยายเปียกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่
เดี๋ยวเราก็ต้องหาเมนูเด็ดทำเป็นยำเยลลี่สูตรป้าเปียกพิสดาร
เจ๋งไปเลยเดี๋ยวป้าคิดสูตรน้ำยำเตรียมไว้นะแล้วเธอจัดฝั่งเยลลี่ของเธอมาเลยมาแล้วป้าจะปรุงยำแล้วนะ อืมจะรวมกับเยลลี่ใช่ไหมเราต้องใส่เต้าหู้เข้าไปซะหน่อยนี่เต้าหู้เต้าหู้
เอาหนอนเยลลี่ไปด้วย
นอนอ่ะนอนเออมีหนอนด้วยเหรอเนี่ย ทีนี้พอมีเต้าหู้แล้วลูกชิ้นซะหน่อย
ป้าควรใส่พริกค่ะ
อะไรนะคะ
พริกค่ะ
พริกเหรอคะได้ป้าใส่พริกอยู่แล้วเดี๋ยวพริกตามมาทีหลัง
เดี๋ยวพอพริกมาแล้วก็ใส่พีชหวานๆเปรี้ยวๆไปด้วยค่ะ
นี่ โหพีชอันนี้อร่อยนะเนี่ยเมื่อกี้ป้ากินหวานอร่อยงั้นเดี๋ยวเราเอาน้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีกจะได้รู้กันไปเลยว่าหวานมันเป็นยังไง อ่ะไส้กรอกด้วยลืมไม่ได้ไส้กรอกนี่
ไส้กรอกใส่ไปสามอันเลยได้ไหมคะ
สามอันชอบใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นี่เราลืมไม่ได้นี่โบโลน่าพริกนี่เพื่อความแซ่บเน่จัดเข้าไป
พอมีบาโลน่าแล้วก็ต้องมีหมี polar bear
มาอีกมาอีกน้อยไปตัวมันเล็กเอออย่างนี้จัดเยลลี่มาเรื่อยๆป้าจะปรุงน้ำยำใส่ลงไปเลย
โคล่าด้วยค่ะ
ใส่มาใส่มา
แล้วก็เอามัชเมลโล่อันนึง
นี่ใส่หัวหอมลงไป
อืม
จะได้แซ่บๆเอาหัวใจใส่มา
หัวใจค่ะ
นี่ลูกค้าจะได้รู้ว่าเราทำด้วยความรักตามด้วยพริกแดงๆ เสร็จแล้วเราจะเริ่มปรุงน้ำยำแล้วสูตรนี้หวานเยอะแล้วต้องเปรี้ยวเยอะด้วยนี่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 ราดเข้าไปเลยตามด้วยน้ำปลานี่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 ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป
โหหนูไว้ใจฝีมือป้าปรุงน้ำยำค่ะเมื่อกี้หนูชิมแล้วอร่อยมาก
น้ำตาลอีกนี่น้ำตาลอีกนี่ไม่พอพริกจะพริกป่นแน่นอนป้าฝึกปรุงมาตั้งแต่สามขวบสาดพริกป่นเข้าไปพริกป่นพริกป่นพริกป่นนี่จ้า ผงวิเศษผงวิเศษ
โหผงนี้อร่อยเลยใช่ไหมคะป้า
แน่นอนอยู่แล้วหอมมากนัวนัวแซ่บๆนี่ต้องใส่พริกเป็นเม็ดลงไปนี่ฟาดเข้าไปอีก ใกล้เสร็จแหละชิมรสหน่อยไหมจ๊ะ
ค่ะ
ให้ชิมรสน้ำยำก่อน เป็นไงพูดออกมาเลยอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
ทำไมหน้าตาดูไม่ค่อยจริงใจเลยคะ อืม เราต้องเพิ่มน้ำตาล และพริก ยังไม่แซ่บยังไม่แซ่บ
เผ็ดมากเลยนะคะ
เผ็ดอะไร น้ำยำป้าเปียกจะต้องรสเด็ดรสแซ่บ กินวันนี้เผ็ดไปอีกสามวัน มาชิมใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาเยลลี่อะไรดีเยลลี่โค้กแล้วกันนะ
อร่อยค่ะ
โหต้องอร่อยถึงขนาดวิ่งไปเรียกลูกค้ามาแน่ๆเลย ชิมมั่งสิ อืม อร่อยจริงๆด้วยเรียบร้อย โอ้โหเยเปียกอะไรเนี่ยอร่อยจะร้องไห้น้ำตาไหลเลยเหรอเนี่ยนี่ยำป้าเปียกสูตรพิสดารทีนี้เราก็ถ่ายรูปลงโซเชียลอ่ะอ่ะอ่ะถือเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยสิทำหน้าชื่นชมกับความอร่อยด้วยนะจ๊ะยิ้มแฉ่งแชะแชะอืมโพสต์ลงโซเชียลเลยเปิดแล้ววันนี้เมนูพิสดารยำเยลลี่ป้าเปียกพิสดารสั่งด่วนก่อนของหมดส่งเลยอุ้ยอุ้ยยายเปียกดูดูลูกค้ามาเต็มเลยลูกค้ามาเต็มเลยโอ้โพสต์ปุ๊บลูกค้าก็มาปั๊บเร็ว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 รีบจัดร้านรีบจัดร้านเร็วนี่นี่นี่เยลลี่ยังมีอีกใช่ไหมสงสัยจะไม่พอลูกค้ามากันขนาดนี้
ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะหูขายดีแน่เลยวันนี้รวยแล้วรวยแล้ว
ฉันเข้ามาค่ะฉันเข้ามาค่ะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ